สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ กลับมาพบกับครูแสบอีกแล้วนะครับ มาดูซิว่าวันนี้ครูแสบจะพานักเรียนปฏิบัติกิจกรรมอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ กิจกรรมที่ครูแสบจะพานักเรียนปฏิบัติ นะครับ เป็นกิจกรรมการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือวันนี้ครูแสบจะพานักเรียนกระโดดเชือกนะครับ ซึ่ง อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็คือนี่ เชือกกระโดดนะครับ เชือกกระโดดนะครับ ใครมีแล้วก็ หรือใครที่ ปฏิบัติต่อเนื่องทำเป็นประจำที่บ้าน ก็อาจจะได้เปรียบนะครับ หรือใครไม่มีเชือกกระโดดก็ไปซื้อนะครับ ไม่แพงนะครับ มีขายตาม ซูเปอร์สปอร์ตทั่วไปนะครับ และถ้าใครไม่มีเชือกกระโดด สามารถประยุกต์เอาเป็น เชือกแล้วก็มา หาด้ามไม้ด้ามพลาสติก นะท่อ PVC นะครับ สามารถเอามาประยุกต์ใช้แทนได้นะครับ หรือจะเป็นเชือก เส้นเดียวนะจับปลายเชือกก็ยังได้นะครับ ทีนี้สถานที่ในการปฏิบัตินะครับ สถานที่ในการปฏิบัตินะครับ นักเรียนสามารถปฏิบัติได้นะครับ ตามลาน โล่งๆทั่วไปพื้นนะครับ เป็นพื้นเรียบนะครับ แนะนำอย่าเป็นพื้นขรุขระนะครับ แนะนำเป็นพื้นเรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะลานอเนกประสงค์ หรือที่ต่างๆ ที่นักเรียนคิดว่า สามารถปฏิบัติกิจกรรมนี้ได้ กิจกรรมการกระโดดเชือกเนี่ยเป็นกิจกรรมที่นะครับ นักเรียน ถ้าใครฝึกเป็นประจำนะครับ มันเป็นการเสริมสร้างนะครับ ร่างกายทุกๆส่วนเลย เป็นการออกกำลังกาย เป็นการสร้างกล้ามเนื้อมัดต่างๆนะครับ เพราะ การกระโดดเชือกเนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็จริง แต่มันต้องใช้อวัยวะเกือบทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่เท้ามาเลยนะการสปริงข้อเท้า การเกร็งกล้ามเนื้อมัดต่างๆนะท่อนล่างท่อนบน เอวหลังไหล่แขนนะครับ และก็ที่สำคัญ การ สร้างความคุ้นเคย นะครับ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอวัยวะต่างๆ ให้สอดคล้องกัน ในขณะที่เรากระโดดสปริงข้อเท้า นะครับ เราต้องใช้แขน นะครับ ในขณะที่เราเหวี่ยงแขน เราต้องกระโดด นะครับ มันเป็นจังหวะของมันนะครับ การ กระโดดเชือกนะครับ สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งอุปกรณ์อย่างที่ครูแสบบอกนะ ใช้แค่เชือกกระโดดนะครับ สามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้อง เฉพาะ เวลาที่เราเลิกเรียนนะครับ เราจะทำ ก่อนนอนก็ได้ ตื่นเช้ามาทำก็ได้ หรือเวลาว่างเราสามารถทำได้นะครับ อันนี้ การกระโดดเชือกเนี่ยจริงๆแล้วใครก็สามารถกระโดดได้แต่หลักในการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยครูแสบจะขอเน้นที่1ความปลอดภัย ทำไมต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเพราะการกระโดดเชือกถึงแม้จะกระโดดอยู่กับที่แต่ถ้าเรียนทำไม่ถูกต้อง นะครับทำไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธีอุบัติเหตุมันก็อาจจะเกิดกับนักเรียนได้ อย่างเช่น เชือกอาจจะ ไปฟาดกระแทกกับเท้านะครับ อะไรประมาณนี้นะครับทำให้เกิด การบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูแสบจะสอนการกระโดดเชือก อย่างช้าๆและ พอจบคลิปนี้แล้ว หวังว่าทุกคนเนี่ย คงจะนำไปปฏิบัติ ได้ ประมาณ 80% เป็นอย่างต่ำนะครับ จุดประสงค์ของการกระโดดเชือกครูแสบบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่สามารถพัฒนา กล้ามเนื้อมาต่างๆนะครับกล้ามเนื้อมาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเท้าไล่ขึ้นมาท่อนล่างท่อนบน หลังหน้าอกไหล่แขนและก็ส่วนต่างๆเพราะว่ามันได้เคลื่อนไหวตลอดนะฮะสร้างความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะมีการทำกิจกรรมนี้เดี๋ยวครูแสบจะพาเรียนอบอุ่นร่างกายเพื่ออะไรนักเรียน พวกเราจะได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อมาต่างๆนะครับ จะได้พร้อม นะก่อนทำกิจกรรม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งเดี๋ยวเอามือจับไหล่นักเรียนมือจับไหล่กางขาออกหนึ่งช่วงไหล่หมุนไหล่ไปข้างหน้านับ1ถึง15ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไป นับกลับอีกด้านหลังอีก15ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เหยียดแขนไปข้างหน้า ชักศอกไปด้านหลังบริหารกล้ามเนื้อไหล่1และหน้าอกนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16นักเรียนประมาณนี้ต่อไป มือเท้าเอวบิดเอวไปด้านซ้ายด้านขวานับ1ถึง15ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นักเรียนเหยียดแขนมาข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราจะสลับแขนขึ้นลงนะครับ นับ15ครั้ง1 2ขึ้นให้สุดนะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15กางแขนออกนะครับกางแขนออกขึ้นลงนะครับสลับเหมือนกันซ้ายขวาบิดเอวด้วยนะครับบิดเอวด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ต่อไป มือเท้าเอวกลางขาออกประมาณ1ช่วงไหล่นะครับดันเอวตัวเองนะ ไปข้างหน้า นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ดันก้นไปด้านหลังให้ขาตึงนะครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ด้านข้างหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15เปลี่ยนข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไป ก้มขาตึงนะครับมือแตะพื้นขาชิดกันมือแตะพื้น1จับเท้าเอว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไป เราจะมากระโดดกันนะครับสลับทีละข้างนะครับกระโดดตบใต้เข่านะครับพร้อมนะครับ1 2สปริงข้อเท้านะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไป เราจะฝึกกระโดดสองเท้านะครับ ไม่ต้องกระโดดสูงนะครับสปริงข้อเท้าแล้วก็ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัยนะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เอาละครับนักเรียน เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วร่างกายเราพร้อมทั้งด้านนอกและด้านในพร้อมที่จะทำกิจกรรมเพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับ มันยืดแล้วนะครับทีนี้ เราก็จะมาสู่ วิธีการปฏิบัติ อันนี้คือเชือกกระโดด นะครับคือเชือกกระโดดครูแสบบอกไปแล้วนะ วิธีปฏิบัติครูแสบจะเริ่มแบบปิดจังหวะนะครับ วิธีปฏิบัติเวลานักเรียนเลือกซื้อเชือกกระโดดเนี่ย เลือกซื้อให้ เหมาะกับตัวเองมันจะมีขนาดนะครับคนสูงประมาณนี้ ความยาวของเชือกประมาณนี้ไม่ใช่ว่าตัวเล็กเนี่ยไปซื้อซะยาวมันก็ เทอะทะมันยาวไปนะครับ มันไม่เหมาะให้เลือก พอดีตัวนะครับอันนี้ วิธีปฏิบัตินะครับ การกระโดดเชือกเขานิยมนะจากหลังไปหน้านะครับ จากหลังไปหน้าถามว่าจากหน้าไปหลังได้ไหมได้แต่ต้องมีความชำนาญเสียก่อนถึงจะทำได้ ถ้าพลิกแพลงนี่มีเยอะแยะแต่พื้นฐานถ้าพื้นฐานเนี่ย หรือท่า basic เนี่ยนะครับนักเรียนต้องผ่านท่า basic ไปก่อนนะครับ วิธีปฏิบัติขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนักเรียนหยิบเชือกมานะกำมันจะมีถ้าเป็นเชือกกระโดดที่สำเร็จรูปเนี่ยมันจะ มีที่ด้ามจับนะครับกำที่ด้ามนะ ให้แน่นนะครับ นักเรียน บางคนก็ถนัด นะ ยกข้ามศีรษะไว้ด้านหลังอย่างนี้ นะครับให้เชือกอยู่ด้านหลังนะครับห้อยลงด้านหลังหรือบางคนถ้าเริ่มแรกเนี่ย วิธีการง่ายๆเลยก็คือ ก้าวข้ามเชือกให้เชือกไปอยู่ด้านหลังแค่นี้เองแขนตรงนะแขนตรงวิธีปฏิบัตินะ ดูนักเรียนครูแสบจะทำช้าๆนะขั้นตอนที่หนึ่งนี่นักเรียน หมุนเนี่ยหมุนแขนยกเชือกข้ามหัวนี่ยังไม่ต้องกระโดดอันนี้วิธีที่หนึ่งดูใหม่นักเรียนดูใหม่นะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยก้าวข้ามเชือกมา ปุ๊บทำไง หนึ่งเห็นไหม อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง นะประสาทสัมผัส ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งหมุนแขนสอง ยกเชือกข้าม ศีรษะนะครับ หนึ่งแล้วนะต่อไปจังหวะที่สองเนี่ยนะ ครูแสบจะต่อเนื่องจังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สองจังหวะที่สองนะ กระโดด นะครับสองเท้าพร้อมกันนะ แล้วดึงเชือกลอดขา ไปอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมนะดูนักเรียนดูนะจังหวะที่หนึ่งกับจังหวะที่สองจะต่อเนื่องดูนะครับ 1 2แค่นี้เองนะครับ เพราะนั้น ประสาทสัมผัส หมุนแขน นะยกเชือกข้ามหัว กระโดดเห็นไหมนักเรียนถ้าช้าๆมันจะต่อเนื่องมันจะเป็นอย่างนี้นักเรียน ดูนะ 1นะ2 3 4เห็นไหมนักเรียน ง่ายๆ แต่ ถ้าคนที่ไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ยประสาทสัมผัสเราเนี่ยจะไม่สั่งการเพราะฉะนั้นเราต้องช้าๆก่อนอย่างที่คุณแสบบอก เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะก้าวข้ามเชือกมาให้เชือกอยู่ด้านหลังนะ จังหวะที่1หมุนแขนนะ หมุนแขนยกเชือกขึ้นไปเหนือศีรษะข้ามหัวปุ๊บตกลงพื้นกระโดดข้ามนี่คือ จบหนึ่งจังหวะ หนึ่งจังหวะจะมีสองขั้นตอนคือจังหวะที่หนึ่งที่สองนะพอรอบเสร็จปุ๊บ เราก็เอาใหม่ปุ๊บทำปิดจังหวะ แล้วก็หยุด เมื่อเรามีความสัมพันธ์ระหว่างแขนไหล่ เท้าการสปริงข้อเท้าแล้ว ทำบ่อยๆนะให้คุ้นชินก่อนนะ หนึ่งเห็นไหมแค่นี้ แล้วก็ หนึ่งแค่นี้ นักเรียน พอเข้าใจนะครับทีนี้ การปฏิบัติเนี่ย เวลาหมุนเชือกนะพอเชือกกระทบกับพื้น นะอย่ากระโดดก่อนนะนักเรียนให้เชือกกระทบกับพื้นแล้วค่อยกระโดด ในขณะที่กระโดดครูสังเกตเห็นมาเยอะแล้ว พอกระโดดปุ๊บมือเราเนี่ยไม่ต่อเนื่องมือเราจะหยุดถ้ามือเราจะหยุดเนี่ย เชือกมันจะเบา มันก็จะไปตกอยู่ด้านหลัง มันจะไม่ต่อเนื่องบางคนพอดึงมาถึงแค่นี้แล้ว กระโดดไม่ไปแล้วนะเชือกหยุดเท้าก็หยุดนะครับถ้าทำต่อเนื่องเนี่ย เดี๋ยวครูแสบจะทำ5 ครั้งแต่ทำช้าๆนักเรียนดูนะครับให้นักเรียนทำตามครูแสบนะช้าๆก่อนนะครับ หนึ่งเห็นไหมล่ะครับสอง สาม สี่ ห้าแค่นี้เองนักเรียน นักเรียนสังเกตอะไรไหมครับนักเรียนสังเกตอะไรไหม ในขณะที่ครูแสบกระโดดเนี่ยเชือกมือ การหมุนแขนหมุนไหล่เห็นไหมมันจะเป็นวงกลมนะ มันจะเป็นวงกลมตลอดเห็นไหมมันจะเป็นวงกลมเห็นไหมเป็นวงกลมมันจะต่อเนื่อง แต่ถ้าเราหยุดหรือไม่สัมพันธ์กันของอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแขนการกระโดดการยกเชือกการหมุนเชือกมันก็จะติดขัด เพราะนั้นครูแสบถึงได้บอกว่าให้ พวกเราฝึกให้ชำนาญก่อนตามขั้นตอนที่ครูแสบบอกไปเมื่อกี้อย่างช้าๆง่ายๆแต่ถ้าผิดวิธีก็ยาก แล้วยากเนี่ยถ้าทำถูกวิธีก็ง่าย เห็นไหมล่ะครับนักเรียนอันนี้เดี๋ยวครูแสบจะลองถ้าเกิดเราทำได้เรามีความสัมพันธ์ของอวัยวะต่างๆที่มันสอดคล้องกันแล้วเนี่ยเราสามารถเพิ่มความเร็ว นะเพิ่มความเร็วขึ้นอยู่กับเรานะขึ้นกับการฝึกฝนเดี๋ยวครูแสบจะเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับดูนะนักเรียน เหมือนเดิมเริ่มจากเอาเชือกไว้ด้านหลังบางคนนะถ้าเชือกมันยาวไปก็กางแขนออกนิดนึงแต่ถ้าเชือกมันสั้นก็เห็นไหมหุบแขนเข้ามาเชือกมันจะได้พอดีนะครับ ดูนะ เห็นไหมล่ะครับเชือกมันจะเป็นวงกลมเอามันจะหมุนรอบตัวตลอดเวลา1 2เห็นไหมล่ะครับ3เชือกตกพื้นกระโดดเชือกตกพื้นกระโดดเชือกตกพื้นกระโดดเห็นไหมล่ะครับ4 5 6 7เห็นไหมครับ8การกระโดดการหมุนเชือกเห็นไหมครับเนี่ยฮะง่ายๆนักเรียน ฝึกตามครูแสบบอกนะครับตามขั้นตอนช้าๆก่อน สมมุติว่านักเรียนฝึกสมมติว่าโอเค ได้แล้วเราอยากจะเร็วขึ้น ได้เดี๋ยวครูแสบจะ เริ่มความเร็วให้นักเรียนดู ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมข้ามเชือกไปให้เชือกอยู่ด้านหลังนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้เลยต่อเนื่องเห็นไหมครับเชือกมันจะหมุนเนี่ยเชือกมันจะวนไปตลอดเห็นไหมครับ1 2 3พร้อมกับที่เรากระโดดเห็นไหมครับ มันจะไม่มี1หยุดแล้วก็ ค่อยไป หมุนอีกอย่างเงี้ยไม่มีมันจะต่อเนื่องเชือกมันจะเป็นวงกลมอย่างนี้ตลอด1 2 3 4 5ไปตลอด ทีนี้ ถามว่ามันน่าเบื่อไหมไม่น่าเบื่อ เพราะลูกเล่นเยอะ นะอาจจะกระโดดเท้าเดียวหรือทีละข้างนะแต่แนะนำว่าต้อง ให้ชำนาญท่าเบสิกหรือพื้นฐานก่อน เข้าใจไหมครับ อย่าลืม ความปลอดภัย นะ เดี๋ยวครูแสบจะสาธิตนะครับเมื่อกี้ มีวิธีหนึ่งที่ครูแสบไม่ได้บอกนะ ถ้าบางคนเนี่ยถนัด ลองทีละข้างนะยกขาทีละข้างกระโดดทีละข้างได้ไหมได้ เดี๋ยวมาดูกันดูนะครับเหมือนเดิมเชือกไว้ด้านหลัง นี่ทีละข้างยังได้เลยช้าๆนี่เห็นไหม ทีละข้างนี่เห็นไหมนักเรียนสามารถทำได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะ ฝึกฝนบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินอย่าลืมนะนักเรียนนะครับ สำหรับ วันนี้ คุณครูคิดว่า นักเรียนคงนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับได้ถูกต้อง และ ขอให้นักเรียนทุกคนคำนึงอยู่เสมอว่าความปลอดภัยนะครับความปลอดภัย นะ นักเรียนคิดว่าคลิปนี้ นะ เกิด ทำไม่ได้หรือว่าคุณครูครับ คุณครูขา นะครับ อันนี้ทำให้เปิดดูบ่อยๆซ้ำๆแล้วก็ลองไอ้ตรงไหนที่เราคิดว่า หนูกระโดดได้แต่แขนหนูอ่ะไม่หมุน แขนหมุนแต่ไม่สัมพันธ์กันกับเท้าเนี่ยหนูลองฝึกช้าๆแบบครูแสบแล้วหนูจะทำได้นะครับหวังว่าคลิปนี้นักเรียนคงนำไปปฏิบัตินะครับนักเรียนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นักเรียน ไม่ต้อง ทำการบ้านนะครับก็คือไม่ต้องมีถ่ายรูปนะครับไม่ต้องถ่ายรูปนะครับ แค่ทบทวน นะครับนักเรียน แค่ทบทวนในเรื่องที่ครูแสบสอนไปแค่นั้นเองแล้วก็นำไปปฏิบัติหนูไม่ต้องถ่ายรูปส่งมาใน แพลตฟอร์มของโรงเรียนนะครับคลิปนี้ไม่ต้องนะครับ หวังว่านักเรียนคงนำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธีนะครับสำหรับคลิปนี้ครูแสบขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ